หัวนมผู้ชายมีไว้ทำอะไร เอาไว้เขี่ยเล่นหรือเปล่าล้อเล่นครับ คลิปนี้นะครับมีคำตอบ แต่ก่อนอื่นขอกดหัวใจคนละดวงนะครับ ปกติแล้วนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีเต้านมไว้เพื่อให้นมลูก แต่ในผู้ชายเนี่ยหัวนมเนี่ยมันไม่มีหน้าที่นั้นครับ แล้วมันเกิดขึ้นมาทำไม ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นตัวอ่อนครับ ในครรภ์เนี่ยเพศของเรายังไม่ได้ถูกกำหนดในช่วงแรก ทุกตัวอ่อนนะครับจะเริ่มต้นจากโครโมโซม X ซึ่งถ้ามีโครโมโซม XX ก็จะกลายเป็นผู้หญิง แต่ถ้ามีโครโมโซม XY ก็จะกลายเป็นผู้ชาย ซึ่งในขั้นต้นของตัวอ่อนร่างกายจะเริ่มจากโครโมโซม X ใช่ไหมครับ หัวนมของผู้ชายจะสร้างขึ้นตอนนั้นแหละครับ พอผ่านไประยะหนึ่งถ้ามีโครโมโซม XY ร่างกายก็จะเริ่มสร้างอวัยวะเพศชาย ก็อาจจะพูดแบบตลกๆได้นะครับว่าตอนอยู่ในท้องแม่เนี่ยเราเคยเป็นผู้หญิงมาก่อน แล้วหัวนมผู้ชายเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร แม้จะไม่ได้ในการให้นมลูกครับ แต่หัวนมของผู้ชายเนี่ยยังมีเส้นประสาทรับความรู้สึกอยู่ทำให้ไวต่อการสัมผัสครับ แล้วก็อาจเป็นจุดกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้ เป็นฟังก์ชันทางธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกอยากสืบพันธุ์ครับผม สรุปนะครับ หัวนมผู้ชายเกิดขึ้นเพราะร่างกายสร้างมันก่อนที่เพศจะถูกกำหนด แม้จะไม่มีหน้าที่ให้นม แต่ก็ยังมีเส้นประสาทรับความรู้สึก เป็นหนึ่งในจุดที่ไวต่อการสัมผัส และกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์น่าสนใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมตั้มเบต้าครับ